สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Peter Boat นะครับ มาสรุปข่าวกันวันนี้วันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เชลซีปลดกรามพอตเตอร์แล้วนะครับ ออกจากตำแหน่งกุนซือแล้วก็ตอนนี้ยูเลียนนาเกลส์มันเป็นเต็งหนึ่งที่จะคุมทีมแทน วันนี้รายละเอียดจัดเต็มแน่นอนรอฟังกันได้นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนละกันครับ เริ่มจากนี่เลยครับ ใครที่กำลังมองหาน้ำหอมแบ่งขายของแท้ส่งวันต่อวันต้องไปที่ร้าน Kodcool Perfume เลยนะครับ Shopee มี Lazada มีเหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากซื้อขวดเต็มมีให้เลือกเป็นร้อยกลิ่นครับ Dior Chanel Jo Malone มีครบ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวจะมีโปรเด็ด สี่ เดือน สี่ มาด้วยนะฮะ ฉลองพอตเตอร์โดนปลดลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด ยี่สิบ กลิ่น ตอนเที่ยงคืนถึงตีสองแล้วก็เก้าโมงถึงเที่ยง อยากได้กลิ่นไหนกดถูกใจรอไว้เลยครับ เพราะว่ามีจำนวนจำกัดนะฮะ น้ำหอมเอาไปออกกำลังกายไปทำงานไปหาสาวๆ มีครบหมดเลยครับ แล้วก็ใน Shopee มีโค้ดส่วนลดจากช่องปีเตอร์โบ๊ทด้วย ฝากไปอุดหนุน Kodcool Perfume กันด้วยนะครับ ฝากนี้ด้วยนะครับ ใครที่กำลังมองหาโรงเรียนดีๆ โรงเรียนนานาชาติต้องไปที่ British Columbia International School Bangkok เลยครับ นำหลักสูตรจากประเทศแคนาดานะครับ มาฝากกันนะครับ เป็น British Columbia เป็น Offshore School เหมือนคุณยกโรงเรียนที่แคนาดามาอยู่ที่กรุงเทพเลย โรงเรียนเนี่ยยืนยันนะครับว่าจบเกรด สิบสอง สามารถพาลูกๆเนี่ยเข้าเรียนมหาลัยต่างประเทศได้ ได้รับการรับรองจาก ดับเบิลยู เอ เอส ซี บี ซี Inspection และสมศนะครับ เปิดรับสมัครตั้งแต่ Kindergarten หนึ่ง ถึงเกรด สิบสอง หรือว่าอนุบาล หนึ่ง ถึงม หก นั่นเอง ติดต่อทางเพจหรือโทรไปที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง เก้า ได้เลยนะครับ แล้วก็ ไอ ดี Line แอท บี ซี ไอ เอส บี ที เอช ผมทิ้งรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างและโรงเรียนสวยน่าให้ลูกๆไปเรียนมากเลยนะครับ แล้วก็ฝากนี้ด้วยครับ Suzuki นั่นเองนะครับ กลับมากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้มี Suzuki Swift จี แอล Next มาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่นชุดแต่งสปอยเลอร์รอบคันเลยนะครับ แล้วก็มีแผงประตูลาย Kevlar ชุดแต่งคอนโซลสวยๆ เพิ่มเพิ่มไปกับจอทัชสกรีนขนาด เจ็ด นิ้ว รองรับสมาร์ทโฟนนะครับ แล้วก็เทคโนโลยียอดเยี่ยมนะฮะ พลังหัวฉีดคู่ Dual Jet และแพลตฟอร์ม Heartect เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ด้วย สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ แล้วก็กดหาข้อมูลได้ที่ ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นั่นเอง ฝากไปอุดหนุนสปอนเซอร์ทุกเจ้ากันด้วยนะครับ โอเค มาเริ่มข่าวสารกันนะฮะ เริ่มกันที่ข่าวใหญ่ประจำค่ำคืนที่ผ่านมา ผมไม่ได้อยู่ในช่วงเวลานั้น แต่ตื่นมาแล้วก็ตกใจนะฮะ เชลซีแถลงการยืนยันครับว่ากรามพอตเตอร์ได้ออกจากตำแหน่งกุนซือของสโมสรแล้วนะครับ โดยสื่อทุกสำนักใช้คำว่าไล่ออก แต่สโมสรพยายามใช้คำว่าตกลงร่วมกันที่จะแยกทางนะฮะ เพื่อให้สโมสรเดินหน้าต่อจากนี้ ส่วนคนที่จะคุมเชลซีชั่วคราวระหว่างหากุนซือถาวรเนี่ยจะเป็นบรูโน่ซาลตอร์นะครับสตีฟเป็นสตาฟขออภัยเป็นสตาฟของพอตเตอร์นั่นแหละที่ดึงมาจากไบรตันนั่นแหละนะครับ แต่ว่าคนเนี้ย ไม่ได้เป็นมือซ้ายมือขวาของพอตเตอร์นะ เป็นหนึ่งในทีมสตาฟเฉยๆที่เดี๋ยวจะให้คุมทีมชั่วคราวระหว่างหาโค้ชถาวร ท็อดโบลี่นะครับถึงขั้นแถลงการเองเลยครับบอกว่าในนามของทุกคนที่สโมสรเราอยากขอบคุณพอตเตอร์แบบจริงใจสำหรับการมีส่วนร่วมกับเชลซีเราเนี่ยเคารพเขาในฐานะโค้ชแล้วก็คนที่น่าทึ่งพอตเตอร์เนี่ยที่ผ่านมาก็คือทำงานอย่างมืออาชีพแล้วก็มีความซื่อสัตย์มาโดยตลอดทุกคนก็ผิดหวังไม่แพ้กันที่แนวทางของเรามันไม่สมหวังหลังจากนี้เราจะโฟกัสไปที่เกมที่เหลือทั้งบอลลีกอีกสิบนัดแล้วก็ ยู ซี แอล รอบแปดทีมสุดท้ายเราจะพยายามทำผลงานเพื่อจบฤดูกาลให้ดีที่สุดนะครับอันนี้คือแถลงการจากฝั่งของท็อดโบลี่และของเชลซีส่วนผู้ช่วยคนนี้ก็น่าจะไปด้วยครับบิลลี่รีดนะครับคนนี้เป็นผู้ช่วยของพอตเตอร์ทาง บี บี ซี เอ่ยนิซ่าคินเซล่านักข่าวสายเชลซีเอ่ยรายงานตรงกันนะครับว่าบิลลี่รีดผู้ช่วยพอตเตอร์ปลิวด้วยนะครับแต่ผู้ช่วยอีกคนอย่างบิยอนแฮมเบิร์กแล้วก็แมวมองส่วนตัวอย่างคลายแมคคาเล่ที่ตามพอตเตอร์มาด้วยเนี่ยเหมือนจะยังไม่โดนนะครับอาจจะได้อยู่ต่อไปแต่ยังไม่ confirm นะส่วนคนที่ confirm ก็คือบิลลี่รีดนั่นเองนะครับแล้วก็หลังจากนี้นะครับถ้าใครได้อยู่ต่อก็จะทำงานกับซอตอนะครับซึ่งซอตอเนี่ยก่อนจะผ่านตัวเป็นสตาฟโค้ชเนี่ยก็เคยเป็นนักเตะของไบรตันมาก่อนเหมือนกันนะครับก็เป็นเรื่องปกติครับที่พอมีการเปลี่ยนแปลงโค้ชพวกผู้ช่วงผู้ช่วยบางท่านบางรายเนี่ยจะต้องตามไปด้วยก็เป็นนโยบายสโมสรนะครับ แล้วก็ทางแมตต์ลอนะครับ tier หนึ่งจากเทเลกราฟนะฮะแมตต์ลอบอกว่าจริงๆแล้วถึงเชลซีจะใช้คำแถลงการว่าเป็นการตกลงร่วมใจกันนะเออแบบมองว่าพอตเตอร์ก็ตกลงเชลซีก็ตกลงที่จะแยกทางกันแต่แมตต์ลอบอกว่าจริงๆแล้วมันก็คือการปลดนั่นแหละคือการไล่ออกนั่นแหละ แล้วก็ตอนนี้นักเตะในทีมเชลซีกำลังตะลึงตาแตกกันอยู่ครับหลายคนเนี่ยก็ไม่รู้ข่าวจนกระทั่งมีการประกาศอย่างเป็นทางการเมื่อคืนนี้เรียกว่านักเตะเชลซีก็รู้ข่าวพอตเตอร์โดนปลดเนี่ยพร้อมกับแฟนบอลเชลซีเลย รายงานบอกว่านักเตะตกใจกันมากกำลังสงสัยกันเต็มเลยครับว่าเฮ้ยวันอาทิตย์ได้หยุดแล้ววันนี้ล่ะวันจันทร์ใครจะคุมทีมซ้อมวะวันอังคารใครจะคุมทีมซ้อมสื่อก็ตกใจเหมือนกันครับเพราะไม่มีปี่มีขลุ่ยอะไรเลยนะครับเพราะว่าเชลซีตอนแรกยังแจ้งกับสื่ออังกฤษอยู่เลยนะว่าแถลงข่าวก่อนเกมนัดต่อไปที่จะเจอกับลิเวอร์พูลกลางสัปดาห์นี้คนสัมภาษณ์ยังเป็นแกรมพอตเตอร์อยู่ก็ระบุมาใน press เลยว่าชื่อคนสัมภาษณ์ยังเป็นแกรมพอตเตอร์อยู่แต่พอปลดแบบเนี้ยบรรดาสื่อก็ตกใจเหมือนกัน ส่วนเรื่องค่าปลดพอตเตอร์นะครับเป็นที่เข้าใจว่าเชลซีจะไม่ต้องจ่ายเต็มจำนวนก็คือจ่ายแต่ไม่จ่ายแพงเวอร์ข้อมูลนี้ก็ตรงกับที่ผมเคยบอกมาเสมอครับว่ามันมี option บางอย่างที่มันสามารถปลดได้โดยที่ไม่ต้องจ่ายเต็มจำนวนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณจะไปจ่ายเต็มจำนวนเนี่ยแมตต์ลอบอกว่าห้าสิบล้านปอนด์ครับสัญญาสี่ปีค่าฉีกห้าสิบล้านปอนด์สรุปแล้วพอตเตอร์รับค่าเหนื่อยกับเชลซีเนี่ย โอ้โห สัปดาห์หนึ่งนะ สองแสน กว่าปอนด์แล้วโอ้โหค่าเหนื่อยโคตรโหดเลยผมยังงงเลยว่าทำไมไปกล้าจ่ายค่าเหนื่อยแพงขนาดนั้นนะครับถ้าปลดแบบเต็มเต็มสัญญาเนี่ยมันห้าสิบล้านปอนด์แต่เชลซีจะไม่ต้องจ่ายแพงเวอร์ขนาดนั้นเดี๋ยวก็ต้องรอดูกันว่าจ่ายเท่าไหร่แต่แมตต์ลอ confirm ว่าไม่ต้องจ่ายเต็มจำนวนนะครับนอกจากนี้แกรมพอตเตอร์ไม่มี option gardening leave ด้วยนะครับเพราะว่าถ้ามีเนี่ยสโมสรจะต้องจ่ายค่าเหนื่อยให้ไปก่อนจะกี่เดือนก็ตามที่กำหนดเอาไว้ปกติแล้วอ่าโค้ชคนไหนก็ตามที่ไม่ว่าจะเป็นทีมไหนก็ตามปลดถ้ามีสิ่งที่เรียกว่า gardening leave เนี่ยก็คือจะเอาไว้ป้องกันไม่ให้ไปอยู่กับทีมคู่แข่งแบบทันทีนะครับเออทำให้เคสเนี้ยพอพอตเตอร์ไม่มี option ตรงนี้อยู่เนี่ยคือเขาสามารถไปคุมทีมอื่นต่อได้เลยนะไม่จำเป็นต้องแบบมาพักงาน สองสาม เดือนเพราะว่ามี option ห้ามคุมทีมคู่แข่งไม่มีสามารถเลือกคุมทีมอื่นได้เลย ส่วนสาเหตุในการปลดเนี่ยทางแมตต์ลอบอกว่ารอบนี้คือเจ้าของทนไม่ไหวแล้วจริงๆครับคือแพ้วิลล่าคาบ้าน ศูนย์สอง แล้วก็สองผู้บริหารอย่างลอเรนซ์ จวตกับพอลวินสแตนลีย์เนี่ยก็สนับสนุนให้ปลดด้วยนะครับมองว่าเชลซียังเหลือในรายการ ยู ซี แอล ที่พอมีลุ้นเล็กๆก็เลยต้องรีบเปลี่ยนแปลงสถานการณ์เพื่อ save ซีซั่นนี้เอาไว้ให้ได้นะครับ ส่วนฟาบริซิโอโรมาโน่ครับก็พูดถึงสาเหตุการปลดนะฮะบอกว่า หลังจบเกมนัดล่าสุดแล้วก็หล่นไปอยู่อันดับ สิบเอ็ด เนี่ยบอร์ดเชลซีคือแบบมันมันรับไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็ตัดสินใจสักพักหนึ่งคืนหนึ่งแล้วก็ประกาศปลดในวันนี้นักเตะเชลซีหลายๆคนก็เริ่มไม่ค่อย happy กับแกรมพอตเตอร์แล้วด้วยครับเพราะว่าแนวทางของพอตเตอร์เนี่ยตอนนี้ไอเดียเริ่มตันๆเริ่มแบบเดิมๆซ้ำไปซ้ำมาไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับสุดท้ายบอร์ดเชลซีก็ทนไม่ไหวก็ต้องปลดในที่สุดนะครับก็ ถ้าในมุมผมผมว่าจริงๆปลดช้าไปด้วยซ้ำนะคือถ้าฤดูกาลนี้มันจบแบบ fail ๆขึ้นมาก็คือไม่ต้องโทษใครทีมบริหารก็ต้องโดนตำหนิด้วยครับเพราะว่ามีเวลาให้ปลดตั้งนานเพื่อเร่งฟอร์มเกมลีกสักหน่อย เพราะว่าโซน top four เขาก็สะดุดกันตลอดเวลานะครับแต่ว่าเชลซีปล่อยนานเกินเหตุจนตอนนี้ top four ไม่ต้องไปลุ้นแล้วครับคือผมว่าเป็นไปแทบจะไม่ได้แล้วกับการติด top four ในพรีเมียร์ลีกเพราะว่าเราแพ้แต่ทีมอื่นๆเขาก็ชนะชนะชนะกันคือถ้าเกิดปลดตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยมันยังพอมีลุ้นเล็กๆไงแต่มาเอาตอนนี้ผมว่าไม่น่าจะทันแล้วนะครับทีนี้ครับไปดูสถิติต่างๆแล้วก็ความเห็นของแฟนบอลต่างประเทศด้วยนะครับก็เอาในเรื่องของความเห็นเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็เห็นด้วยกันทั้งหมดนะครับว่ามันก็ถึงเวลาที่ต้องปลดแหละเพราะว่าพอตเตอร์คุมทุกอย่างไม่อยู่แล้วแล้วก็น่าจะเสียการควบคุมในห้องแต่งตัวกันไปแล้วด้วยแล้วก็มีสถิติมาฝากนะครับอ้างอิงจากทาง Account ซี เอฟ ซี Daily นะครับที่คนตามมากกว่า ห้าแสน คน ผลงานของพอตเตอร์นะครับชนะทีม top สิบได้แค่ทีมเดียวนะครับหนึ่งนัดก็คือชนะวิลล่าตอนที่สตีเวนเจอราร์ดคุมทีมอันนี้คือเป็น top สิบณเวลาที่เจอกันนะครับแล้วก็ตอนนี้เจอราร์ดก็โดนไล่ออกไปแล้วด้วยนะครับ เชลซีเนี่ย เก็บชัยชนะได้ศูนย์ครั้งเมื่อเจอกับ แปด ทีมอันดับแรกของพรีเมียร์ลีกนะครับ คือเจอทีมโหดๆเนี่ยไม่ชนะเลยนะครับ ส่วนใหญ่ชนะทีมครึ่งล่างหมดเลยนะครับ แล้วก็เจอทีมลอนดอน แปด นัดเนี่ยชนะได้แค่ สอง นัด คือตอนเจอกับคริสตัลพาเลซแบบเย่าเยือน ส่วนเจอทีมอื่นเสมอก็แพ้นะ ฟูลแลมยังชนะไม่ชนะไม่ได้เลยใช่ไหมครับ ตอนไปเยือนก็แพ้นะครับ เล่นในบ้านก็ไม่ชนะนะครับ เจออาร์เซนอลก็แพ้คาบ้านนะครับ แล้วก็เกมเยือนเนี่ยเตะตั้งเยอะแยะ แต่ว่าเชลซีชนะเกมเยือนได้แค่ สาม นัดเท่านั้นแล้วก็แกรมพอตเตอร์มีการเปลี่ยนแปลง line-up มากถึง หกสิบสี่ ครั้งจาก สิบห้า เกมในลีก แล้วก็เกมลีก ยี่สิบสอง นัดเก็บได้แค่ ยี่สิบแปด แต้ม ยิงได้แค่ ยี่สิบเอ็ด ประตู ตกรอบบอลถ้วย เอฟ เอ คัพกับลีกคัพตั้งแต่รอบ สาม ซึ่งเราปลิวเร็วขนาดนี้ทั้ง สอง รายการเนี่ยต้องย้อนกลับไปปี หนึ่งเก้าแปดสี่ นู่นเลยนะครับ หลังจากนั้นมันไม่เคยปลิวพร้อมกันไวขนาดนี้ทั้งบอล เอฟ เอ คัพแล้วก็ลีกคัพที่ตกรอบ สาม พร้อมกันอ่ะเอ่อสำหรับปีเตอร์โบ๊ทนะครับความรู้สึกของผมก็คือต่อแกรมพอตเตอร์แล้วกัน คือจริงๆผมเนี่ยเริ่มพอตเตอร์เอาท์มาตั้งแต่นัดแพ้เซาท์แฮมป์ตันนัดที่กัปตันเดฟโดนเตะหน้า แล้วก็พอตเตอร์ยืนนิ่งเฉยนะครับ ก็พอปลดก็หมดทุกข์หมดโศกกันสักที ย้ำเลยว่าถ้าเอาในฐานะโค้ชเชลซีเนี่ย ผมไม่ปลื้มพอตเตอร์ แล้วก็น่าจะเป็นกุนซือที่แย่สุดตั้งแต่ผมเชียร์เชลซีมาเลยนะครับ ในฐานะโค้ชเชลซีนะ แต่ผมจะไม่เกลียดพอตเตอร์ในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง เพราะมันก็คงไม่มีใครอยากให้ผลงานมันออกมาเป็นแบบนี้หรอกครับ แล้วก็โอเค ผมว่าจริงๆแล้วพอตเตอร์อาจจะมีของนะ แต่แค่งานเชลซีอ่ะมันใหญ่เกินตัวพอตเตอร์ไปหน่อย ประสบการณ์ในการคุมทีมบิ๊กยังไม่มีพอมาคุมจริงๆก็เลยแบกไม่ไหว คือ ไม่ปลื้มในฐานะโค้ชเชลซีแต่ไม่เกลียดในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง แล้วก็จะไม่ไปตามโกรธ จะไม่ไปตามแช่งด้วย ขอให้ถ้าในอนาคตมีทีมอื่นมาจ้าง ขอให้ได้ดีกับทีมอื่นแล้วกัน แล้วก็อะอย่างน้อยๆ ถึงผมจะไม่ปลื้มคุณในฐานะโค้ชเชลซี แต่ก็ขอบคุณสำหรับการพาทีมผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ ยู ซี แอล แล้วก็ผ่านเข้ารอบ แปด ทีม ยู ซี แอล ด้วยนะครับ ก็อ่ะขอให้หลังจากนี้โชคดีแล้วกันนะครับสำหรับแกรมพอตเตอร์เชลซีก็ถึงเวลาต้อง move on กันต่อนะครับ ทีนี้มาดูข่าวเรื่องโค้ชใหม่แบบจัดหนักจัดเต็มกันหน่อยดีกว่านะครับ จะมีความเห็นหลักๆมาจากนักข่าว สาม ท่าน ผมพยายามจะคัดเฉพาะตัวท็อปจริงๆนะ ในการเอามารายงานนะครับ คนแรกคือแมตต์ลอ แมตต์ลอบอกว่าตอนนี้นะครับ ตอนนี้นะ เต็งหนึ่งก็คือยูเลียนนาเกลส์มันที่เพิ่งโดนบาเยิร์นปลดเลย ซึ่งนาเกลส์มันเนี่ยมีเอเย่นคนเดียวกับตีโมไวเนอร์ทำให้เชลซีมีสัมพันธ์ที่ดีกับเอเย่นคนนี้ รวมไปถึงนาเกลส์มันเคยทำงานกับลอเรนซ์จวตแล้วก็คริสโตเฟอร์วีเวลผู้บริหารของเชลซีด้วยนะครับ นอกจากนี้ครับชื่อของมาริซิโอโปเชติโนที่ว่างงานอยู่เนี่ยก็มองข้ามไม่ได้เหมือนกัน ขณะที่หลุยส์เอนริเก้ยังไม่มีข้อมูลจากฝั่งเชลซีแต่เอนริเก้เหมือนจะสนใจคุมทีมในอังกฤษนะฮะแล้วก็เอนริเก้มองว่าถ้าโปรเจกต์มันใช่ก็พร้อมคุมเหมือนกันคาดว่าเชลซีจะมีการเรียกแคนดิเดตมาสัมภาษณ์ด้วยนะครับคงจะคุยแค่ไม่กี่คนแล้วก็จะไม่รีบตัดสินใจเร็วเกินไปหนนี้จะเป็นการเลือกโค้ชในแบบที่สโมสรอยากให้ออกมารอบคอบที่สุดนะครับ ส่วนสองคนที่ได้เครดิตเยอะในการปลดพอตเตอร์ครั้งนี้ก็คือฟาบริซิโอโรมาโนกับฟลอเรนเพลเทนเบิร์กเพราะในขณะที่สื่ออังกฤษยังเล่นประเด็นที่ว่ายังไม่ชัวร์ยังไม่ชัวร์ว่ายังไงเนี่ยแต่ว่าโรมาโนกับเพลเทนเบิร์กเนี่ยบอกเลยว่าหนนี้มันกดดันกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาและมีโอกาสปลดจริงๆซึ่งสุดท้ายปลดจริงๆนะครับเอาของโรมาโนก่อนนะครับโรมาโนบอกว่ายูเลียนนาเกลส์มันเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่เชลซีสนใจเอามาแทนแกรมพอตเตอร์แล้วก็มีการพูดคุยกันเบื้องต้นคุยกันเป็นการภายในของผู้บริหารเชลซีและแล้วก็เชลซีมองว่านาเกลส์มันก็เป็นกุนซือที่มีพรสวรรค์ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงตัดสินใจ โรมาโนยังบอกเพิ่มเติมนะครับว่าแหล่งข่าวของเขาเนี่ยแจ้งมาว่าจริงๆเชลซีเนี่ยเริ่มทาบทามนาเกลส์มันไปบ้างแล้วด้วยบอร์ดบริหารกำลังตัดสินใจกันแล้วก็เป็นคนโปรดในตัวเลือกเชลซีตอนนี้ด้วยรวมไปถึงตอนนี้นาเกลส์มันก็เริ่มถามคนที่รู้จักแล้วก็มีความใกล้ชิดกับเชลซีไปแล้วว่าเฮ้ย คิดยังไงกับโปรเจกต์นี้ถ้าไปคุมเชลซี work หรือเปล่า ส่วนข่าวกับโปเชติโน่เนี่ยยังไม่มีการยืนยันนะครับว่าสนจริงไหมเพราะเมื่อคืนเนี่ยโรมาโน่บอกว่ามีแต่นาเกลส์มันล้วนๆนอกจากนี้ครับเชลซียังชื่นชมรูเบนอาโมริมโค้ชของทาง Sporting Lisbon ด้วยนะครับ ด้านฟลอเรนเพลเทนเบิร์กครับคนนี้เป็น tier หนึ่งสายฟุตบอลเยอรมันเขาก็รายงานน่าจะเป็นคนแรกของนักข่าวดังนะครับที่รายงานว่าข่าวสนใจนาเกลส์มันเป็นเรื่องจริงนะครับตอนแรกคนก็ไปบ่นเขาเยอะบอกว่าไม่ปลดหรอกไม่ปลดหรอกเอาข่าวมาจากไหนสุดท้ายปลดจริงว่ะเออแล้วก็นาเกลส์มันเป็นตัวเลือกจริงๆเพลเทนเบิร์กจากสกายครับบอกว่า ถ้าจะเอาในนาเกลส์มันเนี่ยนะครับเขาพูดไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะบอกว่าถ้าจะเอาคุณต้องทำสองสิ่งอย่างแรกคือต้องกล้าปลดพอตเตอร์ซึ่งตอนนี้กล้าแล้วทำไปแล้วอย่างต่อมาคือต้องจ่ายเงินชดเชยให้บาเยิร์นด้วยเพราะว่าแม้บาเยิร์นจะเป็นคนไล่นาเกลส์มันออกแต่เขามี option ว่าบาเยิร์นจะต้องจ่ายเงินค่าเหนื่อยให้นาเกลส์มันไปก่อนจนจบซีซั่นดังนั้นตามกฎหมายของเขาเนี่ยมีสิทธิ์ขอเงินชดเชยจากเชลซีได้อารมณ์ประมาณว่าปลดในนามแต่เชิงกฎหมายนาเกลส์มันยังมีพันธะกับบาเยิร์นอยู่เพราะฉะนั้นถ้าจะไปเอานาเกลส์มันนะครับก็ต้องคุยกับทางบาเยิร์นด้วยนะครับจริงๆเรื่องนี้เนี่ย มันอาจจะดูฟังเหมือนตลกนะแต่ว่า ในเชิงกฎหมายมันก็เป็นตามนั้นเลยถ้าเชลซีอยากได้นาเกลส์มันจริงๆผมว่าโดยส่วนตัวนะ ผมว่า แอนโทนีแบร์รี่จะมีเกี่ยวข้องในดีลนี้แน่นอนนะครับเพราะว่าบาเยิร์นอยากได้แอนโทนีแบร์รี่ทูเคิลอยากได้ไปร่วมเป็นทีมสตาฟแล้วก็ บาเยิร์น ยินดีจ่ายค่าชดเชยแต่ไม่อยากจ่ายแพงส่วนเชลซีเนี่ยอยากได้แพงบางทีอาจจะคุยกันว่าเฮ้ยอ่ะคุณอยากได้แบรี่ใช่ไหมอ่ะผมให้แบรี่คุณไปก็ได้แต่คุณอย่ามาเอาเงินชดเชยกับยูเลียนนาเกลส์มันถ้าผมจะเอานาเกลส์มันอารมณ์ประมาณนี้ผมว่ามีโอกาสออกทรงนี้ได้เหมือนกันแล้วก็เพลเทนเบิร์กบอกว่าให้จับตาความสัมพันธ์ของวิเวลกับนาเกลส์มันเอาไว้ให้ดีทั้งคู่เนี่ยสนิทกันมากเพราะว่าเคยร่วมงานกันมานานตอนอยู่ไลป์ซิกบอกว่าคริสโตเฟอร์วิเวลกับนาเกลส์มันเนี่ยไอเดียฟุตบอลเหมือนกันนะครับหลายๆสิ่งเหมือนกันอาจจะคลิกกันได้ ตอนแรกเนี่ยนาเกลส์มันอยากจะแบบใจเย็นๆนะพักเบรกจนถึงซัมเมอร์ไม่ต้องรีบตัดสินใจแต่พอมันมีสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย เขาเริ่มมีหลายสิ่งให้คิดแล้วก็อาจจะเปลี่ยนใจได้ตอนแรกอาจจะอยากคุมซัมเมอร์ไม่รีบร้อนแต่ถ้าเป็นเชลซียื่นเข้ามาก็ต้องคิดก่อนละกันตอนนี้ยังไม่มีการเจรจาอย่างเป็นทางการนะฮะแล้วก็ step ยังเหมือนเดิมถ้าจะเอาคุณก็ต้องเปิดฉากคุยกับนาเกลส์มันนะเจ้าของสโมสรต้องโทรไปกล่อมให้ได้ตกลงกันได้เมื่อไหร่ไปคุยกับบาเยิร์นแต่นอกจากชื่อของนาเกลส์มันแล้วทางฟลอเรนเพลเทนเบิร์กบอกว่าเชลซีจริงๆแล้วก็ยังมีอีก สองถึงสาม option ในตัวเลือกเหมือนกันไม่ได้หมายความว่าตอนนี้นาเกลส์มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถามว่าเป็นเต็งหนึ่งไหมก็เป็นเต็งหนึ่งเหมือนกันนะครับทีนี้ครับเราได้ดูความเห็นดูการรายงานของทั้งเพลเทนเบิร์กของทั้งโรมาโน่แล้วก็ของแมตต์ลอกันไปแล้วไปดูร้านรับพนันถูกกฎหมายของอังกฤษกันหน่อยว่าเขาให้ใครเป็นตัวเต็งอันดับเท่าไหร่กันบ้างก็เต็งหนึ่งก็ตามคาดครับยูเลียนนาเกลส์มันนะครับแต่ว่าเต็งสองเนี่ยเซอร์ไพรส์ ร้านรับพนันถูกกฎหมายให้เบรนแดน โรเจอร์สนะครับที่เพิ่งโดนเลสเตอร์ปลดเนี่ยเป็นเต็งสองเฉยเลยนะครับคือคนต่างประเทศเขาก็ฮากันเยอะคือไม่ใช่ว่าทั้งคู่ไม่มีฝีมือนะแต่เขาแซวกันว่าเออตัวเต็งสองคนแรกดันเป็นคนที่เพิ่งโดนสโมสรเขาไล่ออกกันมาทั้งนั้นเลยนะฮะเต็งสามครับเป็นมาริซิโอโปเชติโนเต็งสี่ลุยส์เอนริเก้เต็งห้าโชเซ่มูรินโญ่ซึ่งผมว่ายากหน่อยครับกับซีซั่นนี้เพราะว่ายังไม่ว่างงานนะฮะ เต็งหกเป็นซีดานแฟนเชลซีน่าจะอยากได้คนนี้กันเยอะแต่ถึงจะว่างงานเผลอๆยากกับมูรินโญ่ด้วยซ้ำครับเพราะว่าคนนี้ภรรยาไม่ให้ไม่อยากให้มาคุมทีมในอังกฤษนะฮะ เต็งเจ็ดครับเป็นดิเอโกซิเมโอเน่นะครับที่อนาคตกับแอตมาดริดก็ยังไม่ชัวร์แต่ถ้าเกิดมาเชลซีเนี่ยเฟลิกซ์น่าจะไม่ได้อยู่ต่อ เต็งแปดเป็นรูเบนอาโมริมแล้วก็เต็งเก้าเป็นแฟรงค์แลมพาร์ด return นะครับก็เกี่ยวกับเรื่องของโค้ชเนี่ยทางฟรองก์เลเบิร์ฟนะฮะตำนานกองหลังเชลซีเนี่ยบอกว่า ให้ดูบารมีโค้ชใหม่ด้วยนะคือถ้าเอาคนที่แบบมีโปรไฟล์ ตั้งแต่สมัยเป็นนักเตะแล้วก็เป็นโค้ชแล้วดีเนี่ยนักเตะเชลซีน่าจะยอมฟังมากขึ้นอารมณ์ประมาณว่าเลอเบิร์ฟก็ยังตั้งข้อสงสัยในตัวยูเลียนนาเกลส์มันเล็กน้อยเพราะว่าอายุน้อยนะครับอายุประมาณสามสิบห้าเนี่ยกลัวจะคุมห้องแต่งตัวไม่ค่อยอยู่นะครับวันนี้เดี๋ยวถ้าว่างนะครับตอนเย็นผมจะมาไลฟ์วิเคราะห์กันว่า อ่าอย่างนาเกลส์มันโปเชติโน่นะครับลุยส์เอนริเก้พวกนี้หรือใครก็ตามเนี่ยใครดูแล้วเหมาะจะคุมเชลซีมากที่สุด นะในใจผมนะถ้าเลือกได้อะผมอยากจะเอากุนซือประเภทที่แบบมันผ่านความสำเร็จใหญ่ๆมาแล้วเพราะที่ผ่านมาเชลซีส่วนใหญ่มันเหมาะกับพวกโค้ช big name ไปเลยอะนะมูรินโญ่นะอันเชลอตติคอนเต้โทมัสทูเคิลคือพวก big name ไปเลยมาคุมเชลซีโดยส่วนใหญ่มักจะปังแต่ประเภทแบบแววดีๆ potential สูงๆเนี่ยมันไม่ปังก็เยอะอะอย่างเช่นใครบ้างล่ะ potential ดีๆอย่าง แกรมพอตเตอร์ก็นับเป็นหนึ่งในนั้นอันเดรวิลลาชโบอาร์ตนี่ชัดมากอายุพอๆกับดร็อกบาแลมพาร์ดเลยตอนนั้นตอนมาคุมเชลซีสุดท้ายก็คุมห้องแต่งตัวไม่อยู่ผมก็เลยยังไม่ค่อยไว้วางใจกับกุนซือประเภทหนุ่มไฟแรงมี potential ผมมองว่าผมจะชอบพวก big name ผ่านความสำเร็จมาแล้วมากกว่าเพราะว่าค่อนข้างถูกโฉลกกับเชลซีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะก็ไม่อยากรีบไปดูถูกคนที่อายุน้อยๆอย่างนาเกลส์มันนะเพราะว่าอะไร วงการฟุตบอลแม่งบางทีมันมันคาดเดาอะไรไม่ได้หรอกครับคือ อย่างตอนปลดแลมพาร์ดเนี่ยใจผมก็ชอบอาเลกรีนะแม็กซ์อาเลกรีผมชอบนะฮะผมชอบเขาแต่ทูเคิล ได้งานและทูเคิลกลายเป็นโค้ช peak พาเชลซีเป็นแชมป์ ยู ซี แอล แล้วก็ทำให้แฟนบอลรักจนถึงตอนนี้เพราะฉะนั้นถึงแม้ตอนนี้ผมอาจจะแบบชอบเอนริเก้มากกว่าโปเชติโน่มากกว่านาเกลส์มันแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าถ้าโค้ชคนอื่นมาแล้วผมจะไม่ support นะคือถ้าใครเป็นโค้ชเชลซีก็ก็พร้อม support อยู่แล้วถ้าสุดท้ายหวยมันไปออกที่ยูเลียนนาเกลส์มันก็พร้อม support อยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวมาติดตามกันถ้าว่างเดี๋ยวเย็นนี้จะมาไลฟ์วิเคราะห์เรื่องนี้ให้นะครับก็ก่อนจากไปนะครับขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอีกครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็น Suzuki นะครับไปอุดหนุนกันได้ตอนนี้มีงานมอเตอร์โชว์อยู่แล้วด้วยนะครับไปสอบถามข้อมูล Suzuki Swift จี แอล Next กันได้เลยนะครับแล้วก็ใครกำลังหาโรงเรียนอยู่นะครับต้องไปที่นี่เลยครับ British Columbia International School Bangkok นั่นเองนะครับจบเกรดสิบสองไปเรียนมหาลัยต่างประเทศได้เลยผมทิ้งรายละเอียดเอาไว้ให้ด้านล่างแล้วนะครับรวมไปถึงใครที่กำลังมองหาน้ำหอมแบ่งขายช่วงนี้เดี๋ยวจะมีโปรสี่เดือนสี่ฉลองพอตเตอร์โดนปลดมาแล้วด้วยนะครับก็ผมทิ้งรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างเหมือนกันนะครับมีครบทุกกลิ่นเลยนะครับแล้วก็มีโค้ดส่วนลดจากช่องปีเตอร์โบ๊ทใน Shopee ด้วยนะครับช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกันถ้าหากผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยสวัสดีครับบ๊ายบาย